อยู่ที่ American Express Lounge ที่สนามบิน saopaulo ประเทศบราซิลนะคะ คือวันนี้เราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึงเยอรมนีนะคะ วันนี้เราจะบินไปที่เมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์หรือประเทศฮอลแลนด์นะคะโดยสายการบินลุฟฮันซ่า ในชั้น Business Class หรือชั้นธุรกิจนี่นะคะ คือบินจาก สนามบิน saopaulo ประเทศบราซิล ไปเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี หลังจากนั้นก็บินต่อไปที่เมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็นอนค้างคืนที่อัมสเตอร์ดัม2 คืน หลังจากนั้นวันที่ 8 นะคะ ถึงจะเดินทางกลับเมืองสตุตการ์ดประเทศเยอรมนี <laughs> นะคะ วันนี้เราเดินทางมาจากโรงแรมคือ check out จากโรงแรมมาแล้วนะคะ มาที่สนามบิน แล้วก็มา drop กระเป๋าที่เคาน์เตอร์ของสายการบินลุฟฮันซ่านะคะ คือเรา drop แต่กระเป๋าเฉยๆโหลดกระเป๋าเฉยๆนะคะ เพราะว่า เราเช็คอินออนไลน์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ มี boarding pass เรียบร้อยอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้อง เช็คอินอีกครั้งหนึ่งที่เคาน์เตอร์ที่สนามบินนะคะ แค่เอากระเป๋าไปโหลดแล้วก็จบนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมค่ะเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ตอนเข้ามาข้างในนะคะที่สนามบิน saopaulo นี่นะคะ ก็คือ ผ่าน เข้ามาเดินเข้ามานะคะ ก็สแกนบัตรสแกนตั๋วผ่านทางเข้ามา พอเข้ามาเสร็จก็ กระเป๋าหรือสัมภาระของเราก็เอ็กซเรย์นะคะ หลังจากเอ็กซเรย์แล้วก็ไปผ่านสแตมป์ออกเมืองนะคะ เพราะว่าตอนเรามาเนี่ยเรามาเข้าเมืองเขาเราสแตมป์เข้าเมืองนะคะ ตอนจะกลับเราก็ต้องสแตมป์ออกเมืองด้วยนะคะ ตอนนี้เราออกจาก ประเทศบราซิลแล้วนะคะ เดินทางกลับบ้านเรารักรออยู่แล้วค่ะนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือช่วงระหว่างที่รอไปประตูขึ้นเครื่องนี้นะคะ พวกเราก็เลยใช้สิทธิ์ในการที่เรามีบัตร American Express นะคะ ก็มาใช้สิทธิ์ใน Lounge เขาเรียกว่า Lounge นะคะ ของ American Express เขาก็เป็นห้องใหญ่ห้องโถงใหญ่นะคะ ให้นั่งพักผ่อน มีฟรี Wi-Fi มี อาหารมีเครื่องดื่มบริการทุกอย่างนะคะ มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ <laughs> เนี่ยมาก็เลย มาใช้บริการลองดูนะคะ คือปกติเนี่ยสนามบินหลายๆสนามบินจะไม่มี lounge ของ American Express นะคะ แต่เผอิญว่าที่สนามบิน saopaulo เนี่ยเขามี พวกเราก็เลยมาลองใช้บริการดูนะคะ แล้วก็ดีประทับใจ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ ดูได้เท่าไหร่ก็ดูไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีคนเยอะกลัวไปล่วงล้ำ สิทธิส่วนบุคคลของเขานะคะ แต่คุณรตีอยากให้พวกเราเห็นด้วยนะคะ อยากให้เห็นบรรยากาศด้วย ก็เลยจะให้ดูนะคะ โอ้ยสวัสดีค่ะ ใครเนี่ยเข้ามาร่วมไลฟ์สดด้วยเนี่ย ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวจะอ่านตามทีหลัง เพราะว่าตอนนี้อ่านไม่ออก ใส่แว่นตาอยู่แต่เป็นแว่นตามองไกล ไม่ใช่แว่นตาอ่านหนังสือนะคะ ตอนนี้ก็ดื่มเครื่องดื่มไปแล้วประมาณ2แก้วนี้แหละค่ะ ก็เลยเหมือนยังเนี่ยหน้าแดงๆแล้วชุดก็แดง <laughs> เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ รอบๆนะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวดูนะคะ นี่เครื่องดื่มที่พอเราดื่มไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ นี่เหลือนิดเดียวนะคะ เนี่ยที่ภายในเขาก็มี นี่ค่ะ มีตารางบินนะคะ ของเที่ยวบินต่างๆ สายการบินต่างๆบอกนะคะ ว่าเที่ยวบินของพวกเราเวลาเท่าไหร่ นะคะ เนี่ยภายใน ห้องนี้นะคะ เนี่ยก็ไปทางไปห้องน้ำมีห้องอาบน้ำนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เขาจัด อาหารเครื่องดื่มไว้นะคะเนี่ยของกินเยอะแยะ แต่บางคนบอกว่าทำไมถ่ายให้เห็นแต่ของกิน <laughs> แต่ว่าอยากให้ดูเฉยๆบรรยากาศทั่วๆไปเคาน์เตอร์ด้านโน้นนะคะ ก็เป็นเครื่องดื่ม ปารีส ขอบคุณมากค่ะ คุณน้องปารีสค่ะเนี่ยพี่รตีไม่ต้องทำแล้ววันนี้ดูอาหารสิในเลาส์ของ American Express ของกินเยอะเลยค่ะ เนี่ยเยอะมาก ทั้งของหวานของคาวนะคะ ข้าวก็มีนะ อาหารฝรั่งก็มีนะ อันนี้เป็นซุปค่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็นี่ตอนนั้นเห็นมีข้าวอยู่ค่ะ ข้าวสวยก็มีข้าวผัดก็มี แต่ดูว่ายังมีเหลืออยู่ไหม อันนี้เหมือนข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดเขาใส่อะไรด้วยก็ไม่รู้ โอเค เนี่ยอ๋อ อันนี้ข้าวสวย this rice เนี่ย ข้าวสวย นี่ค่ะ เขาก็จัดบริการไว้นะคะ เนาะ นี่แหละ แต่ อย่างบางสนามบินเนี่ย หลายๆสนามบินที่พวกเราไปเนี่ย เขาไม่มี lounge ของ American Express นะปารีส พอดีว่าที่ saopaulo เนี่ย สนามบิน saopaulo เขามี lounge ของ American Express พวกเราก็เลยลองมาใช้บริการดู ดีค่ะ ดี lounge ใหญ่ๆ กว้างๆ อาหารเยอะๆ นะคะเนี่ย ตอนพี่รตีเข้ามาแรกๆเนี่ย คนไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ตอนนี้คนเริ่มเยอะละนะคะอันนี้คือให้เห็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆทีนี้ เราบินของลุฟฮันซ่านะคะก็เลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเลาส์ของลุฟฮันซ่าก่อนลองดูว่าลุฟฮันซ่าเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปต่อนะคะที่อีกเลาส์ใหม่ <laughs> ไปห้องใหม่อีกนะคะตอนนี้ นี่แหละค่ะคือบรรยากาศให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะสั้นๆแต่คนก็เยอะเกรงใจคนอื่นเขาด้วยเวลาเราไลฟ์อย่างเงี้ยนะ ก็อดเกรงใจเขาไม่ได้ก็เกรงใจเกรงใจค่ะ เนี่ย ตายเนี่ย อาหารน่าทานทุกอย่างเลย เนาะ แต่มาเกือบ2 อาทิตย์แล้วคิดถึงข้าวเหนียวอยู่ค่ะคิดถึงข้าวเหนียว <laughs> นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะย้ายไปที่เลาส์ของลูฟฮันซ่านะคะแล้วจะดูว่า จะเป็นยังไง ขอบคุณมากค่ะน้องปารีสค่ะขอบคุณค่ะชุดสีแดงพี่รตีชอบมากซื้อมาจากขอนแก่นค่ะชุดเนี้ย <laughs> ชอบมาก โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ